สวัสดีครับทุกคนผม Zalvo นะครับและวันนี้ครับตามธรรมเนียมของพวกเราครับมาแล้วครับหลุดแรกส่งตรงจากพี่จีนครับ TFT Set เจ็ด ธีมมังกรนะครับเอาจริงตอนนี้มีหลุดมาหลายช่องทางเลยทีเดียวครับผมก็เลยจับมัดๆรวมกันโดยตอนนี้นะครับทาง TFT หกจุดห้า นะครับก็เหลือเวลาอีกแค่ประมาณเดือนกว่าๆเท่านั้นเองครับประมาณ สี่สิบห้า วัน ซึ่งหลังจากนั้นนะครับก็จะเป็นช่วงของ TFT Set เจ็ด ก็จะมาต่อทันทีเลยนั่นหมายความว่าถ้าหากดูจากตารางเวลาปฏิทินแล้วนะครับ TFT Set เจ็ด จะมาช่วงประมาณต้นเดือนมิถุนายนนั่นเองนะครับอาจจะแบบประมาณวันที่สามวันที่สี่อะไรพวกนี้เลยก็ได้ ดูจากจำนวนวันที่เหลืออยู่ใน Battle Pass ของ หกจุดห้า นะครับนั่นหมายความว่าก็มีเวลาเล่นแรงกันอยู่ในเซตนี้นะครับอีกประมาณเดือนกว่าๆก่อนที่จะมีข่าวหลุดก่อนที่จะมีการให้เล่นในเซิร์ฟ พี วี อี นะครับ โดยล่าสุดนะครับได้มีการอธิบายนิดนึงจาก developer ชื่อว่า Craft Brew นะครับเขาบอกว่า TFT Set เจ็ด นะครับจะจัดอยู่ในช่วงของดินแดนมังกรที่มีเผ่าหลายๆเผ่านะครับตามดินแดนนั้นๆทำการนับถือมังกรที่แตกต่างกันไปนะครับให้เราเดาก็มังกรก็อาจจะแบบเป็นพวกมังกร Hextech มังกร Chemtech หรือว่ามังกรดินน้ำลมไฟอะไรประมาณนี้โดยก็มีการแอบบอกเกี่ยวกับเนื้อเรื่องนะครับว่าพลังมังกรทั้งหมดพวกนี้ที่พวกเขานับถือกันเนี่ยจะถูกกักเก็บอยู่ในพวกรูปปั้นหรือว่าเทวรูปอะไรต่างๆอาจจะเป็นการบอกใบ้เกี่ยวกับคอนเซปต์ของ Augment ใหม่หรือว่าจะเป็นคอนเซปต์ของลูกเล่นใหม่ของ TFT Set เจ็ด ก็ได้ครับอันนี้จะเป็นที่ confirm จาก dev นะครับก็คือจะมีตัวละครที่ confirm จริงๆมาแล้วหนึ่งตัวก็คืออีลาออยนะครับหรือว่าผมชอบเรียกพี่อ้อยอีลาอ้อยที่มีการ confirm นะครับว่าจะเป็นตัวละครสามบาทที่จะมี skill ก็คือจะเป็น skill ultimate ของนางนะครับที่จะเรียก tentacle มากมายสีม่วงๆงอกออกมาจากพื้นดินแล้วก็ทุบคุณไม่ยั้งเลยนะโดย skin ก็จะเป็น skin ที่เหมือนวอยอันนี้ของพี่อ้อยเลยนะครับอันนี้ confirm มาตัวเดียวครับก็คือเป็นพี่อ้อยแต่นอกจากนั้นนะครับหลุดมาจากพี่จีนส่งตรงมาสดๆร้อนๆครับก็คือเผ่ามังกรนั่นเองครับเรายังไม่ชัวร์ว่าที่เขาหลุดออกมาเนี่ยหรือว่าของจริงเนี่ยจะออกมาชื่อว่าอะไรนะครับของจริงแต่ว่าที่หลุดออกมานะครับก็จะเป็นวิญญาณมังกรอะไรแบบนี้ไปเลยซึ่งเราเห็นตัวละครที่คุ้นตากันมากมายนะครับไม่ว่าจะเป็นพวกแบรนด์ไม่ว่าจะเป็นพวกเซตที่เคยเป็นเผ่ามังกรมาแล้วในเซตก่อนๆนะครับแต่ประเด็นคือรอบนี้จัดมาขโยงใหญ่ครับพวกเราเคยเล่นมังกรกันไหมครับทุกคนชอบมังกรไหมฮะไม่ต้องห่วงครับรอบนี้เรามาเป็น clan มาเป็นตี้เลยครับมีตัวละครประมาณนี้เลยนะครับที่จะโผล่มาโดยเราจะไล่ไปทางทีละตัวก่อนนะครับก็คือตัวหนึ่งบาทตัวแรกครับจะเป็นคาม่านะครับคาม่าเคยอยู่ใน TFT มาหลายเซตเลยนะครับจะมี skill เก่งๆบ้างจะมี skill เป็น support บ้างอันนี้เป็นตัวหนึ่งบาท skill ก็อาจจะเป็น support อันนี้มีการแปลมาให้ด้วยนะครับก็คือจะมีชื่อว่าเป็น Dragon Clan หรือว่าเป็นเป็นเผ่ามังกรตลอดชื่อจริงกันอีกรอบครับแล้วก็เหมือนกับมีคลาสใหม่ครับชื่อว่า Guardian ชื่อไทยก็อาจจะแบบเป็นผู้ปกป้องผู้ปกปักผู้พิทักษ์อะไรประมาณนี้ต้องมารอดูครับว่าจะเป็นอะไรต่อ แล้วตัวต่อมาครับผมก็จะเป็นตัวที่ชื่อว่าแบรนด์นั่นเองครับแบรนด์เคยเป็นตัวหนึ่งบาทมาก่อนนะครับเป็น skin เดิมเลยก็คือเป็น skin Dragonmancer แล้วก็นี่มีคลาสใหม่เหมือนกันกับ Karma เมื่อกี้นะครับ ชื่อว่า Soul Eater กินวิญญาณ มีการบอกใบ้เกี่ยวกับวิญญาณวิญญาณมาแล้วด้วย ต้องมาดูกันครับว่าจะเป็นยังไงต่อ โดยแบรนด์นะครับก็จะเป็นตัว สอง บาทเหมือนเดิม skill ก็อาจจะดีขึ้นอาจจะเป็น skill สองที่เป็น skill ตัน ต้องรอดูกันครับ ตัวต่อมาครับผมเป็น สาม บาทไคสะนะครับ สังเกตครับ พวกเผ่าชนเผ่ามังกรตอนนี้เนี่ยมีทุกระดับทุกบาทเลยทีเดียวนั่นหมายความว่าอาจจะเล่นง่ายมากๆโดยคาสานะครับก็แน่นอนครับเป็นเผ่ามังกรแล้วก็นี่ครับเป็น mage ครับอาจจะเป็นอาคม อาจจะเป็นจอมเวทอะไรต้องรอชื่อเต็มอีกที โดยไคสาก็จะเป็นตัว สาม บาทนะครับอาจจะเป็น skill ulti อาจจะเป็น skill สองก็เป็นได้ครับต้องรอดูกันฮะ แล้วก็มีตัวสามบาทอีกตัวนะครับอาจจะเป็น comp มังกรสโลโลเลเวลเจ็ดก็ได้ครับก็เป็นเซตครับเซตเป็น skin เดิมเลยเพิ่มเติมคือตัวนี้เป็นตัวละครแชมเปี้ยนสามบาทนะครับก็คือเป็นเผ่ามังกรแล้วก็มีคลาสใหม่ครับชื่อว่า Sanctioner อาจจะเป็นชื่อไทยก็อาจจะประมาณว่าแบบเป็นผู้พิฆาตหรอหรือว่าอาจจะเป็นผู้สังหารอะไรประมาณนี้ น่าจะเกี่ยวกับพวกแบบคล้ายๆจู่โจมมั้งน่าจะเกี่ยวกับพลังโจมตีก็ต้องมารอดูกันครับเซตอาจจะได้ skill ใหม่ก็เป็นได้ครับหลังจากที่ได้ skill แตกต่างกันหมดเลยตั้งแต่เข้า TFT มาตัวต่อมาก็เป็นตัว สาม บาทเหมือนกันครับผมว่าโซโลโลมีจริงว่ะคุณ เป็นเทรดนะครับมี สาม เผ่า สาม คลาสรวมกันก็คือจะเป็นเผ่ามังกรเป็น Keeper น่าจะเป็นผู้ปกป้องแล้วก็เป็น Vanguard ที่ก็คือเคยเป็นทัพหน้ามาก่อนใน TFT นะครับเป็นตัว สาม บาทโดยถ้าเป็นเทรดนะครับค่อนข้างเดาว่าจะเป็น skill เดิมก็คือจะเป็น skill ตึงนะครับที่จะทำการอาจจะดึงศัตรูที่ไกลที่สุดและค่อยๆลากเข้ามาอะไรประมาณนี้นะครับแต่ต้องรอดูก่อนครับเพราะว่าอาจจะเป็นตัวอื่นแทนก็ได้และให้เทรดมี skill อื่นแทนตัวต่อมาครับตัว สี่ บาทตัวแรกของเผ่ามังกรครับวอลลีแบร์ครับมี สาม เผ่า สามคลาสรวมกันเหมือนกันครับเป็นเผ่ามังกรเป็นสายฟ้าและก็เป็นนักสู้นะครับผมสนใจสายฟ้าอย่างหนึ่งเพราะว่าเหมือนกับเป็นคลาสหรือว่าเป็นเผ่าแรกที่เป็นเหมือนกับเกี่ยวกับพวกเกี่ยวกับพวกธาตุที่เราไม่ได้เห็นกันมาตั้งแต่เซตสองนะครับต้องมารอดูว่าชื่อไทยจะเป็นไงและประเด็นคือเป็นนักสู้ด้วยนะครับเป็นตัว สี่ บาทด้วยนั่นหมายความว่าเราอาจจะเห็น comp วอลลีแบร์ carry ก็เป็นได้ครับเพราะว่าเป็นตัว สี่ บาทอาจจะผสมอาจจะบิวเป็นตัว carry ก็เป็นได้ครับต่อมานะครับ ทุกคนคิดถึงเขาไหมครับ ผมคิดถึงเขาสุดๆเลยครับยาสุโอะครับรอบนี้เป็นตัวสี่บาทครับมีเป็นเผ่ามังกรแล้วก็อีกหนึ่งครับยังไม่สามารถแปลได้ครับหรือว่ายังไม่เคยมีมาก่อนว่าชื่อว่าอะไรตอนนี้ก็เลยไม่รู้นะครับว่ายาสุโอะนอกจากว่าเป็นเผ่ามังกรแล้วเป็นคลาสอะไรนั่นเองครับแต่ดูจากโลโก้นะฮะดูจากไอคอนของคลาสนี้นะครับก็ดูออกก็น่าจะดูออกแหละครับว่าแม่งเป็นใครครับน่าจะเป็นคลาสประจำของยาสุโอะไปเลยอาจจะเป็นคลาสเดี่ยวเฉพาะยาสุโอะเลยก็เป็นได้ซึ่งถ้าเป็นจริงนะครับก็จะถือว่าเป็นอะไรที่พิเศษมากเพราะว่าเราแทบไม่เคยเห็นตัวสี่บาทที่มีเผ่าหรือว่ามีคลาสเฉพาะของตัวเองมาก่อนเลยต่างจากตัวห้าบาทที่จะมีเยอะมาก skill ก็ต้องมารอเดาๆกันนะครับแต่ก็คงไม่ใช่ skill โล่ลมหรอกมั้งนอกจากว่าจะเป็นโล่ลมเป็นวงกลมทั้ง map อะไรประมาณนี้ยาสุโอะก็น่าจะเป็นอีกตัวที่เป็นตัว carry ครับ ต่อมาครับผมเป็นตัว ห้า บาทนะครับ ทุกคนพร้อมเล่นฟุตบอลกันไหมครับ ถ้าทุกคนไม่พร้อมแต่ลีชินพร้อมครับ เรามาเตะบอลกันครับ กับลีชินครับเป็นตัว ห้า บาท เป็น Legendary ตัวแรกของ TFT Set เจ็ด ที่มีการหลุดมา แล้วก็อาจจะเป็นตัวเดียวของเผ่ามังกรเลยก็เป็นได้ครับ เป็นเผ่ามังกรนะครับ แล้วก็มีท่าสายฟ้าเข้ากับวอลเลย์แบร์ได้ด้วย แล้วก็เป็นมือสังหารครับ ประเด็นคือลีซินมือสังหารอันนี้พวกเราค่อนข้างหวาดกลัวกันนะครับ ตั้งแต่เซตก่อนๆที่เซตห้าที่ลีซินมือสังหารโคตรโหด แล้วก็เซตก่อนๆเซตสี่ที่ลีซินแม่งเตะฟุตบอลออก map ดังนั้นครับพวกเราครับเตรียมตัวเตะฟุตบอลกับลีชินได้เลยครับ ถ้าคุณเตะแพ้นะครับคุณก็จะโดนมันเตะก้านคอกระเด็นออกจาก map ไปเลยครับ อันนี้ในกรณีที่เขาใช้ skill เดิมนะครับ อาจจะเป็น skill ใหม่ก็ได้ และถ้าเป็นตัว ห้า บาท skill มันน่าจะแบบอลังการอะไรประมาณนี้แหละ ก็ถือว่าผมรอดูเป็นพิเศษละกัน เพราะว่าลีซินถ้ามันเข้ากันได้ดี อาจจะมี comp มังกรมือสังหารสายฟ้าอะไรประมาณนี้ก็เป็นได้ครับ เอาเป็นว่า comp นี้นะครับเป็น comp มังกรที่หลุดออกมา ซึ่งนอกจากว่าเป็น splash art ที่หลุดออกมานะครับก็มีภาพจากในเกมหลุดออกมาด้วย ภาพที่ออกมาก็จะประมาณนี้เลยนะครับ มีใครดูออกไหมครับว่าตัดต่อหรือเปล่า ผมดูไม่ค่อยออกนะครับ จากที่เห็นนะครับก็คือมีตัวละครเผ่ามังกรที่ผมบอกมาเมื่อกี้หมดเลย มีการเห็นโมเดลลีซินนะครับ แล้วก็มีโมเดลยาสุโอะซึ่งโคตรเทพ แต่ประเด็นนะครับ นอกจากตัวละครที่หลุดมาพวกนี้ ถ้าคุณมองไปทางซ้ายนะครับ นี่ครับ Hextech Augment ยังอยู่ ลูกเล่นหรือว่าคอนเซปต์ของเซตหกกับ หกจุดห้า นะครับ ถูกย้ายมาเซตเจ็ด ซึ่งทาง dev นะครับก็มีการบอกใบ้มานิดนึงแหละว่า Hextech Augment นั้นมันเป็นระบบที่ดีมาก แล้วก็ทางผู้เล่นอย่างเราแล้วก็ผมเนี่ยก็ชอบมากๆเหมือนกัน เขาก็เลยจะมีการเอาไอ้ Augment เนี่ยมาสู่เซตเจ็ดต่อด้วย แต่ว่าจะมีอะไรเปลี่ยนแปลงหรือว่าจะเป็นเหมือนเดิมเลยไหม อันนี้ก็ต้องมารอของจริงกันอีกทีครับ ก็คือมี Hextech Augment นะครับยังอยู่ต่อ แล้วก็ถ้าคุณลงมามองด้านล่างนะครับก็จะมีการปรับ rate อะไรการ drop ตัวละครจะเหมือนเดิมเลย ก็คือที่เลเวลแปดนะครับการ drop ตัว Legendary หรือว่าตัว drop ตัวสีทองเนี่ยก็ยังเหลือ สี่เปอร์เซ็นต์เหมือนเดิม แล้วก็ตัวม่วงนะครับก็ยังเป็นที่ ห้าเปอร์เซ็นต์เหมือนเดิม ตัวฟ้าก็ สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ก็คือจะเป็น stat เดิมนะตอนนี้เลย แต่ประเด็นคือต้องรอดูว่าพอของจริงออกมาปุ๊บไอ้ stat พวกนี้จะยังค่าเท่าเดิมไหมนะครับ แต่ก็มีโอกาสจะค่าเท่าเดิมแหละ เพราะว่าตอนนี้ก็เป็น patch ที่เราเล่นกันอยู่ โอกาสการ drop ที่เลเวลแปดก็จะตามนี้เหมือนกัน นอกจากนั้นก็ไม่มีอะไรแล้วครับ ในส่วนของที่พูดไปเมื่อกี้นะครับ พวกเผ่ามังกรทั้งหลายก็มาจากการที่หลุดมาจากพี่จีนนะครับ ซึ่งส่วนมากเนี่ยจากที่มาหลุดเซตหกเซตหกจุดห้า มา ก็คือเหมือนเป๊ะเลย ถ้าหลุดมาจากพี่จีนนะครับ แต่ยังไงก็ตามครับ คิดซะว่ากึ่งกึ่งจริงกึ่งกึ่งไม่จริงไปก่อนนะครับ อาจจะมีการเปลี่ยนแปลงหรือว่าอันจริงอาจจะไม่ใช่มังกรเลยก็ได้ ต้องมารอดูกันครับ แต่น่าจะตีมังกรแหละ แต่พวกตัวละครอะไรพวกนี้จะใช่ไหมหรือว่าจะมีตัวอะไรไม่ใช่เลย ก็ต้องมาติดตามกันครับ มีระบบมาเพิ่มนะครับที่คิดว่าน่าจะกลับมาก็คือระบบ Armory ครับหรือว่าร้านค้าส่วนตัวนั่นเอง ระบบ Armory นะครับมาจากเซตห้านะครับถ้าใครจำได้นะครับก็คือถ้าเราเล่นไปถึงจุดหนึ่งรอบหนึ่งทุกคนในห้องนะครับก็จะได้ร้านค้าที่จะมีไอเทมให้เราเลือกไปเลย จะมีไอเทมชิ้นส่วนจะมีไอเทมเต็มให้เลือกนะครับอารมณ์เป็นร้านค้าที่มีไอเทมให้เลือกเวลาเราเล่นไอไอเทมแสงอะไอเทมแสงไอเทมเงาประมาณนี้ไอเทมพวกนั้นนะครับหรือว่าระบบนั้นนะครับก็จะเอากลับมาในเซตเจ็ดหลังจากที่หายไปในเซตหกนะครับก็คือไม่มี ก็ต้องมาดูกันครับว่าไอ้ระบบนี้จะดีขึ้นไหมนะครับ โดยทาง Mortdog นะครับ Dev TFT ก็บอกว่าไอ้ระบบ Armory เนี่ยหรือว่าร้านค้าส่วนตัวเนี่ยจะกลับมาในรูปแบบที่ดีขึ้น หลังจากที่แต่ก่อนนะครับมันกึ่งๆ ไม่ค่อย balance มีคนได้ไอเทมโกเกินไป บางคนได้ไอเทมไม่ดี มันดูทำเกมมั่วไปหมด ก็ต้องลองดูครับว่าระบบ Armory มาเสริมกับ Augment มาเสริมกับทุกอย่างเนี่ยจะทำให้เกมน่าเล่นขึ้นขนาดไหน หรือว่าจะทำให้เกมเล่นยากขึ้นไหม ข่าวที่หลุดมาก็จะประมาณนี้เลยนะครับ อย่างที่บอกครับอย่างที่ย้ำไปตอนแรกนะครับว่าเซตเจ็ดนะครับก็จะมาประมาณต้นเดือนมิถุนานั่นหมายความว่าครับถ้าหากลบไป สอง อาทิตย์ ใครที่เล่น พี บี อี นะครับก็จะสามารถได้ไปเล่นในช่วงเดือนพฤษภาคมช่วงกลางๆเดือนนะครับแล้วก็ถ้าเราได้ไปเล่น พี บี อี เราก็จะทำคอนเทนต์รีบมาทำคอนเทนต์บอกเลยนะครับมี comp อะไรน่าเล่น มีตัวอะไรบ้างระบบเป็นยังไง ติดตามได้จากช่อง zalvo เลยนะครับใครมีความเห็นอะไรเกี่ยวกับเซตเจ็ดหรือว่าลูกเล่นจะเป็นยังไงบ้าง Aurelion Sol หายไปไหน จะมีเซตมังกรที่ไม่มี Aurelion Sol ได้อย่างไร หรือว่าจะมีตัวละครอะไรบ้างทีโมมังกรมีไหม หรือว่าทีโมความจริงแล้วเป็นมังกรไม่ได้เป็นปุกปุย มาเม้นในคอมเมนต์ด้านล่างได้นะครับ หากชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับ แล้วก็มาติดตามเซตเจ็ดได้ที่ช่อง zalvo เลย แล้วเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปครับ